เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูรสิริวิบูลราชกุมาร เสด็จไปยังวัดอรุณราชวราราม ในการนี้ทรงวางพวงมาลัย แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย จากนั้นเสด็จไปยังพระอุโบสถ ทรงวางพวงมาลัย แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชา พระพุทธธรรมมิสรราช โลกธาตุดิลก พระประธานประจำพระอุโบสถ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย จากนั้นทรงศีล เมื่อพระพรหมวชรเมธี เจ้าคณะภาคเก้า และเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามถวายศีลจบ ทรงกล่าวคำถวายสังฆทาน แล้วทรงประเคนเครื่องสังฆทาน ทรงหลั่งทักษิโณทก พระพรหมวชระเมธีถวายอนุโมทนา และถวายหนังสือที่ระลึกวัดอรุณราชวราราม พระพุทธธรรม มัสรราชโลกธาตุดิลก ขนาดหน้าตักเจ็ดนิ้ว เนื้อทองเหลืองรมดำ และสร้อยคอทองคำพร้อมรูปหล่อลอยองค์เลี่ยมพญายักษ์ วัดอรุณราชวราราม หรือท้าวเวสสุวรรณ ขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้ว จากนั้นทรงวางพวงมาลัย และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาพระพุทธนฤมิตร พระพุทธรูปฉลองพระองค์รัชกาลที่สอง ณ ชานหน้าพระอุโบสถ ในการนี้มีพระปฏิสันถานกับพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการฐานเรือ ถึงเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัย โดยทรงแสดงความห่วงใยพร้อมกับพระราชทานกำลังใจแก่กำลังพล และครอบครัวของกำลังพลที่ได้รับความสูญเสียในครั้งนี้ รวมทั้งได้พระราชทานกำลังใจแก่กองทัพเรือ ให้ทำงานดูแลประชาชนและประเทศชาติต่อไป ต่อจากนั้นเสด็จไปยังบริเวณลานหน้าวัดอรุณราชวราราม พระราชทานทุ่งถุงเครื่องอุปโภคบริโภค แก่นายสมหวังชัยประการวัน ผู้อำนวยการเขตบางกอกใหญ่ เพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการและผู้ยากไร้ในเขตพื้นที่บางกอกใหญ่จำนวน สามร้อยห้าสิบ ถุง จากนั้นทรงร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ในการปรับภูมิทัศน์บริเวณรอบพระปราง และภายในวัดอรุณราชวราราม ร่วมกับจิตอาสาจากกองทัพเรือ สำนักงานเขตบางกอกใหญ่ นักเรียนจากโรงเรียนวัดประดู่ในทรงธรรม และประชาชนจิตอาสา โดยทรงทำความสะอาดรอบพระปรางชั้นสอง และห้องน้ำสาธารณะด้านทิศใต้ทั้งนี้ด้วยมีพระประสงค์ในการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและแก้ไขปัญหาต่างๆแก่ราษฎร รวมทั้งเป็นการปลูกจิตสำนึกข้าราชการและประชาชน ให้มีจิตใจอันดีงามในการช่วยเหลือสังคม และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของส่วนราชการ ภาคเอกชนและชุมชน โอกาสนี้ทรงเยี่ยมและมีพระปฏิสันถาร รวมทั้งพระราชทานน้ำดื่มและผ้าเช็ดมือแก่จิตอาสา และราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จ และทรงประกอบอาหารโรงครัวพระราชทาน ในเมนูข้าวผัดไส้กรอก ร่วมกับกำลังพลจากกรมพลาธิการทหารเรือ แล้วพระราชทานอาหารกล่องพร้อมน้ำดื่มแก่จิตอาสาและราษฎร วัดอรุณราชวราราม สร้างขึ้นสมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อวัดมะกอก และเปลี่ยนเป็นวัดมะกอกนอก เพราะมีวัดสร้างขึ้นใหม่ในตำบลเดียวกัน และเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดแจ้ง เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีพระราชประสงค์จะย้ายราชธานีมาตั้งณกรุงธนบุรี ได้ทรงสร้างพระราชวังใหม่ มีการขยายเขตพระราชฐาน วัดแจ้งจึงเป็นวัดภายในพระราชวัง เช่นเดียวกับวัดพระศรีสรรเพชญในสมัยกรุงศรีอยุธยาเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระนครใหม่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา จากนั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดจนแล้วเสร็จ และพระราชทานนามว่าวัดอรุณราชธารามในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสริมพระปรางตามแบบที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยมีพระราชดำริไว้ และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งต่างๆภายในวัดเพิ่มเติม และพระราชทานนามว่า พระพุทธธรรมมิสรราชโลกธาตุดิลกเมื่อทรงปฏิสังขรณ์เสร็จ พระราชทานนามวัดใหม่ว่า วัดอรุณราชวราราม ปัจจุบันเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร มีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด รูป